ปล้นสาวตอนที่2ในที่สุดวนิดาสาวสวยสุดสวาทของนายแทนข้าบดีผู้มั่งคั่งคนหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีก็ตกเป็นเชลยของขุนโจรผู้ใหญ่ยิ่ง เสือดำได้นำหล่อนมาถึงค่ายเขาโดยสวัสดิภาพและกักขังไว้ในกระท่อมหลังหนึ่งจัดวางยามควบคุมตัวอย่างเข้มแข็งแต่ให้ความสะดวกสบายแก่หล่อนทุกประการวนิดามีเตียงนอนที่สร้างด้วยไม้ไผ่ฝีมือหยาบๆที่นอนหมอนมุ้งใหม่เอี่ยมมีอาหารดีๆกินวันละ3เวลา เชลยสาวคนนี้เป็นต้นเหตุให้ขุนโจรทั้งสองจะต้องแตกร้าวกันเพราะนับตั้งแต่วินาทีแรกที่เสือมเหสวนได้เห็นรูปโฉมอันสกลานตาของหล่อนเสือมเหสวนก็ตกตะลึงพลึงเพลิดในความงามหลงรักวนิดาทันทีความรักครั้งที่สองบังเกิดขึ้นในหัวใจเขาแล้ววนิดาสวยสะอาดบาดใจยิ่งนักดวงหน้าของหล่อนทำให้เสือมเหสวนต้องตกเป็นทาสรักและรักอย่างซาบซึ้งตรึงใจเขามเหสวนพยายามซ่อนความรู้สึกนี้ไว้ไม่ยอมแพร่งพรายให้เสือดำหรือสมุนโจรคนใดคนหนึ่งทราบเลยว่าเขาติดเนื้อต้องใจแม่สาวงามคนนี้แล้ว เป็นเวลากว่า3วันแล้วที่วนิดาถูกกักขังอยู่ในค่ายของขุนโจรทั้งสองในตอนแรกที่เสือดำจับกุมหล่อนมาวนิดาประหวั่นพลั้นใจยิ่งนักเกรงว่าหล่อนจะถูกเสือดำข่มเหงรังแกหล่อนแต่ครั้นเมื่อมาถึงค่ายและถูกคุมขังอยู่ที่นี่ความวิตกเป็นทุกข์ก็หายไปเกือบหมดสิ้นเพราะทั้งเสือดำและเสือมเหสวนต่างทำตนเป็นสุภาพบุรุษเป็นจอมโจรที่มีศีลธรรมอย่างสูงสองเสือพูดจากับหล่อนเป็นอย่างดียกย่องให้เกียรติหล่อนขออภัยที่เขาจำเป็นต้องกักขังตัวหล่อนไว้จนกว่านายแทนจะส่งคนมารับตัวไปพร้อมเงินค่าไถ่ 20,000 บาทมาแลกเปลี่ยน ผมขอรับรองด้วยเกียรติยศและความเป็นลูกผู้ชายของผมว่าตลอดเวลาที่คุณอยู่ในค่ายเราคุณจะไม่ได้รับภัยอันตรายใดๆเลยบริวารผมคนใดคนหนึ่งล่วงเกินคุณแม้เพียงคำพูดผมจะยิงมันทิ้งทันที เสือดำพูดกับหล่อนเช่นนี้ ผมจะให้ความสะดวกสบายแก่คุณให้เหมือนกับว่าคุณอยู่ในบ้านคุณเองกรุณาอดทนอยู่กับเราสัก 2-3 วันเถอะครับ แล้วเสือดำก็ส่งคนของเขาถือจดหมายไปถึงนายแทนเพื่อแจ้งให้ทราบว่าบัดนี้วนิดาตกเป็นเชลยของเขาแล้วขอให้นายแทนนำเงิน 20,000 บาทมาไถ่ตัวไปภายใน7วันมิฉะนั้นเขาจำเป็นต้องประหารธิดาสาวของนายแทนเสียแล้วเสือดำก็กำชับไปในจดหมายด้วยว่าการส่งคนมาไถ่ตัววนิดาคนของนายแทนต้องมาคนเดียวซึ่งคนของเสือดำจะรอคอยที่จุดนัดพบทุกวัน แต่วันแล้ววันเล่ากระทั่งย่างเข้าวันที่3ที่วนิดาถูกคุมขังอยู่ในค่ายขุนโจรนายแทนก็หาได้ตอบจดหมายเสือดำไม่และไม่มีความจำเป็นอะไรที่เสือดำต้องส่งคนไปขอรับคำตอบด้วย เราเป็นโจรในเพื่อนยากเสือดำพูดกับเสือมเหสวนในตอนเช้าวันหนึ่ง เมื่อเราลั่นวาจาออกไปแล้วเราต้องทำตามคำพูดเสมอหากครบ7วันเจ้าแทนยังดื้อดึงไม่นำเงินมาไถ่ตัวคุณวนิดาการจำเป็นต้องยิงเธอทิ้งเสียทั้งที่กันเองก็รู้สึกสงสารและเห็นใจคุณวนิดามากแต่ถ้าเราไม่ทำอิทธิพลเราจะด้อยลงทันที เสือมเหสวนพยักหน้าเห็นพ้องด้วยแต่ไม่ได้ออกความเห็นอะไรแล้วเขาก็แอบมาป้วนเปี้ยนอยู่ที่กระท่อมเชลยสาวจัดหาข้าวของเครื่องใช้มาให้หรือมิฉะนั้นก็ชงกาแฟมาให้เพื่อหาโอกาสพูดคุยกับวนิดาอย่างใกล้ชิด กิริยาของเสือมเหสวนนั้นบอกให้หล่อนรู้ดีว่าขุนโจรผู้นี้คงรักหล่อนอย่างไม่ต้องสงสัยวนิดาเป็นหญิงสาวที่มีความรู้มีความคิดสูงหล่อนรู้ว่าผู้ชายทุกคนที่มีความรักเกิดขึ้นจะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหญิงที่ตนรักดังนั้นวนิดามองเห็นช่องทางช่วยตัวเองให้ได้รับอิสรภาพโดยไม่ต้องให้พ่อต้องเสียเงินค่าไถ่ถึง 20,000 บาทวนิดาแกล้งทำเป็นทอดสะพานรักให้เขาพูดคุยกับเสือมเหสวนอย่างดีคล้ายกับว่าหล่อนมีมิตรจิตมิตรใจต่อเขาเช่นเดียวกันทุกครั้งที่เสือมเหสวนมาหาหล่อนที่กระท่อมวนิดาพูดคุยกับเขาไต่ถามชีวประวัติเขายกย่องชมเชยเขามองดูเขาด้วยสายตาหวานฉ่ำยิ้มให้เสือมเหสวนอย่างอ่อนหวานเพื่อนร่วมสาบานของเสือดำต้องตกเป็นทาสรักของเชลยสาวเสียแล้วเขาเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าผู้หญิงที่ได้รับการศึกษาอย่างดีเลิศมาจากพระนครหลวงย่อมมีเสน่ห์เหนือกว่าหญิงสาวชาวชนบทและเต็มไปด้วยความน่ารักเพียงแต่รอยยิ้มวนิดาเท่านั้นทำให้จิตใจอันแข็งแกร่งของเสือมเหสวนต้องอ่อนเปียกอยู่แทบเท้าวนิดาเขาเป็นขุนโจรที่เก่งกาจในการปล้นแต่ในเรื่องผู้หญิงเสือมเหสวนยังโง่และเซ่อมากเขาเข้าใจว่าวนิดาคงรักเขาเช่นเดียวกันเพราะวนิดาแกล้งแสดงบทบาทต่อเขาเพื่อหวังให้ตัวเองได้รับอิสรภาพ เสือมเหสวนมีจิตมีใจจดจ่อต่อวนิดาทั้งวันเขาหงอยเหงาจนผิดปกติเสือดำเห็นเพื่อนเคร่งขรึมก็กล่าวถามแต่เสือมเหสวนก็ฉลาดพอจะให้คำตอบว่าความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศทำให้เขาไม่ใคร่สบายมีอาการเหมือนจะเป็นไข้เสือดำก็ไม่ได้ระแวงสงสัยอะไร ตอนสายวันนั้นเสือดำชวนสมุนร่วมใจ 2-3 คนออกล่าสัตว์ตามบริเวณใกล้เคียงกับค่ายซึ่งชุกชุมไปด้วยไก่ป่าอีเก้งและหมูป่าความสุขสำราญของเสือดำคือการประลองฝีมือด้วยปืนชนิดต่างๆและเป้าเขาคือสัตว์ป่าเหล่านั้นเมื่อยิงได้ก็นำมาเป็นอาหารเลี้ยงดูกัน หลังจากเสือดำกับบริวารออกจากค่ายพักสักครู่เสือมเหสวนก็ถือโอกาสมาพบเชลยสาวของเขาภายในกระท่อมหลังเล็กที่มียามควบคุมอยู่หน้ากระท่อมคนหนึ่งและหลังกระท่อมอีกคนหนึ่งตลอด 24 ชั่วโมง เขาผ่านยามที่นั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้าประตูเดินเข้าไปในกระท่อมวนิดานั่งหงอยเหงาอยู่ตามลำพังทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่างธรรมชาติในป่าดงพงไพรนกเล็กๆที่ร้องอยู่บนต้นไม้และดอกไม้ป่าที่บานสะพรั่งช่วยให้อารมณ์ของวนิดาสดชื่นขึ้นได้บ้าง เสียงฝีเท้าของเสือมเหสวนทำให้หล่อนรีบหันมาทางเขามเหสวนกับหล่อนต่างยิ้มให้กันและยังไม่ทันที่เขาจะพูดว่าอะไรวนิดาก็เอ่ยขึ้นก่อน ฉันอึดอัดใจเต็มทนแล้วมเหสวน4 วันแล้วที่ทนอุดอู้อยู่ในกระท่อมแคบๆนี่จะทรมานฉันให้เป็นง่อยตายหรือยังไรกันให้โอกาสฉันออกไปเดินเล่นข้างนอกสักครู่ไม่ได้หรอจ๊ะ สายตาของเสือมเหสวนไม่ได้ห่างจากใบหน้าวนิดาเลยอยู่ใกล้หล่อนและได้เห็นหน้าหล่อนเช่นนี้มันทำให้เขาชื่นใจอย่างไรชอบกล ถ้าคุณต้องการออกไปเดินเล่นผมก็อนุญาตแต่หมายความว่าผมต้องติดตามคุณไปเพื่อไม่ให้คุณหลบหนีเชิญสิครับ <laughs> ฉันจะหนีไปไหนละจ๊ะวนิดาหัวเราะคือหลบหนีไปเสือกินเท่านั้นเองฉันไม่มีความรู้ความชำนาญในภูมิประเทศเกิดมาก็เพิ่งเข้ามาอยู่ในป่าคราวนี้แหละจ้ะฉันแค่เหงาและกลุ้มใจเต็มทน มเหสวนพาเฉลยสาวเขาออกไปจากกระท่อมสมุนโจรที่เป็นยามหน้ากระท่อมมองดูอย่างตื่นๆแต่ไม่กล้าพูดอะไร เขาพาวนิดาเดินเที่ยวไปรอบๆบริเวณค่ายพักซึ่งมีกระท่อมปลูกเรียงรายหลายหลังบรรดาสมุนโจรที่นั่งพักผ่อนสนทนากันมองดูเป็นตาเดียวมีเสียงซุบซิบเกิดขึ้นบางพวกโจรทุกคนอดนึกชื่นชมความงามของหล่อนเสียมิได้ ดอกไม้ป่ากล้วยไม้ป่าบานสะพรั่งวนิดาเดินนำหน้าและแกล้งเดินออกไปพ้นบริเวณค่ายชวนเขาพูดคุยถึงสภาพความเป็นไปของป่าสูงซักถามความเป็นอยู่ของเสือมเหสวนและเสือดำพยายามให้ความสนิทสนมกับเขาลวงล่อให้เสือร้ายตกหลุมพรางของหล่อนซึ่งวนิดามั่นใจว่าเสน่ห์ของหล่อนคงช่วยให้หล่อนได้รับอิสรภาพและเสือมเหสวนต้องช่วยเหลือให้หล่อนหลบหนีไปจากค่ายคุมขังนี้ ทั้งสองเดินมาถึงริมห้วยแห่งหนึ่งวนิดาแลเห็นความสวยสดงดงามของธรรมชาติอันน่าตื่นใจน้ำในลำห้วยใสสะอาดและเบื้องบนศีรษะของหล่อนกล้วยไม้ป่าออกช่อห้อยระยะริมลำห้วยมีหญ้าขึ้นเขียวสดราวกับมีคนปลูกไว้สิ่งแวดล้อมเต็มไปด้วยความงามอันเกิดจากธรรมชาติ ให้ฉันนั่งพักที่นี่สักครู่นะจ๊ะค่อยกลับค่าย เสือมเหสวนพยักหน้าแล้วยิ้มให้หล่อน เชิญตามสบายเถอะครับผมจะนั่งเป็นเพื่อนคุณเองความจริงผมได้ผ่อนผันให้คุณเป็นกรณีพิเศษเพราะเฉลยที่เราจับมาเราไม่เคยให้สิทธิพิเศษเหมือนอย่างคุณเลย หล่อนกับเขาต่างนั่งลงเคียงคู่กันนิ่งเงียบไปสักครู่วนิดาก็เอ่ยขึ้น ฉันรู้สึกว่าเสือดำเป็นคนน่ากลัวมากไม่เหมือนเธอเลยมเหสวนทีแรกฉันเข้าใจว่าเสือมเหสวนคงมีรูปร่างเหมือนยักษ์มารหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวดุร้ายใจคออำมหิตชื่อเธอข่าวเธอลือไปถึงกรุงเทพหนังสือพิมพ์ลงข่าวบ่อยแต่เมื่อฉันได้มาเห็นตัวจริงของเสือมเหสวนฉันเกือบไม่เชื่อว่าเธอคือเสือมเหสวนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศเธอไม่ใช่คนดุร้ายเลยเธอเป็นสุภาพบุรุษที่น่านับถือคนหนึ่งบุคลิกลักษณะของเธอไม่ได้บ่งบอกสักนิดว่าเธอเป็นเสือร้ายส่วนเสือดำผิดแผกกว่าเธอตรงกันข้ามเลยใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมทารุณฉันเกลียดหน้าเขาไม่อยากเห็นเขาไม่อยากพูดกับเขาเลยแต่สำหรับเธอเธออาจเป็นเสือร้ายที่น่ากลัวสำหรับคนอื่นส่วนฉันเธอเป็นสุภาพบุรุษที่น่ารักของฉัน มเหสวนยิ้มกลิ่มคำสรรเสริญเยินยอที่อ่อนหวานเช่นนี้เขาไม่เคยได้ยินได้ฟังจากปากผู้หญิงคนใดเลยความรักทวีคูณขึ้นอีกมเหสวนมองดูหล่อนไม่วางตาแล้วขยับตัวเข้ามานั่งชิดหล่อน <laughs> คุณพูดเก่งมากเขาหัวเราะเบาๆคำพูดของคุณทั้งเพราะและอ่อนหวานสมกับที่คุณได้รับการศึกษาอย่างดีมาจากกรุงเทพ คุณคิดถึงบ้านไหมครับคุณวนิดา วนิดายกมือจับแขนเขาแล้วยิ้มยังอ่อนหวานที่สุดโธ่ทำไมจะไม่คิดถึงล่ะคะฉันอยากกลับบ้านเหลือเกินคิดดูสิจ้าฉันเป็นผู้หญิงต้องมาอยู่กลางป่ากลางดงเช่นนี้จิตใจฉันจะรู้สึกอย่างไรแล้วก็ทุกลมหายใจของฉันฉันหวั่นเกรงเสือดำมากเพราะว่าเมื่อคืนนี้ มเหสวนลืมตาโพลงอะไรครับคุณวนิดา เสือดำเขาจะเข้าไปหาฉันในกระท่อมจ้า คราวนี้มเหสวนอุทานขึ้นดังๆ เสือดำเข้าไปหาคุณ จ้าถูกแล้วเขาพูดเกี้ยวฉันอย่างสุภาพแต่ฉันอ้อนวอนขอร้องให้เขาออกไปจากกระท่อมแต่อย่างไรก็ตามฉันคิดว่าคืนนี้เสือดำคงเข้าไปหาฉันในกระท่อมอีกฉันไม่สบายใจเลยเสือมเหสวนฉันกลัวเขาจะลวนลามฉันเสือมเหสวนจ้าเธอคนเดียวเท่านั้นจะช่วยคุ้มครองให้ฉันพ้นจากน้ำมือเสือดำได้ มเหสวนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นความจริงเขานั่งนิ่งอึ้งไปสักครู่ความหึงหวงอิจฉาริษยาอย่างรุนแรงบังเกิดขึ้นในใจเขามเหสวนนึกเกลียดชังเพื่อนร่วมสาบานของเขาทันทีและเข้าใจเอาว่าอย่างไรเสียวนิดาคงไม่พ้นมือเสือดำแน่ ไอ้ดำเขาคำรามออกมาด้วยเสียงหนักๆไอ้ดำมันอวดอ้างว่ามันเป็นนายโจรมีศีลธรรมประกาศห้ามบริวารไม่ให้ล่วงเกินคุณแม้เพียงคำพูดแต่แล้วตัวมันเองคิดข่มเหงคุณคุณวนิดาโปรดมั่นใจเถอะครับคุณจะไม่ได้รับภัยอันตรายจากเสือดำเลยผมจะช่วยคุณเองไม่ต้องวิตก วนิดาทิ้งไพ่ตายหล่อนยกมือทั้งสองโอบรอบคอเขาโปรยยิ้มให้ยังอ่อนหวานยี่ยวน เสือมเหสวนเธอเป็นจอมโจรที่มีน้ำใจดีงามยิ่งนักถึงแม้ใครๆเขาเกลียดชังสาปแช่งเธอแต่ฉันหารู้สึกอย่างนั้นไม่เธอเป็นคนดีของฉันนะจ๊ะ เสือมเหสวนตวัดร่างอันแน่งน้อยไว้ในวงแขนอันล่ำสันเพลิงรักร้อนเผาไปทั่วกายเขายกมือซ้ายเชยคางหล่อนขึ้น คุณวนิดาไม่ยอดชีวิตของผมคุณโจรพูดเสียงเครือโปรดให้ผมสารภาพกับคุณเถอะผมรักคุณเปรียบประดุจดวงใจของผมนับแต่แรกที่ผมได้เห็นหน้าคุณ พูดจบเขาก็ก้มหน้าลงจะจูบหล่อนวนิดายกมือยันหน้าอกเขาไว้คนดีของฉันอย่าใจร้อนนักเลยมเหสวนฉันไม่เกลียดเธอหรอกนะแต่ว่าฉันยังอยู่ในฐานะที่เป็นเชลยของเธอเธอควรจะพูดเรื่องนี้กับฉันเมื่อฉันมีอิสระแล้ว เสือมเหสวนคลายมือที่กอดหล่อนออกแต่สายตายังจ้องจับอยู่ที่ใบหน้าของวนิดา คุณวนิดาผมจะพาคุณหลบหนีจากค่ายเสือดำเดี๋ยวนี้ลุกเถอะครับรีบเดินทางกลับไปก่อนที่เสือดำจะกลับจากล่าสัตว์เราจะขี่ม้าไปด้วยกันพร้อมบริวารผม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าวนิดาจะปิติยินดีสักเพียงไรหล่อนแกล้งสั่นศีรษะแล้วปฏิเสธไม่ฉันกลัวอิทธิพลเสือดำจ้ะเขาคงติดตามสังหารเราจนได้เขาต้องโกรธแค้นเธอมากเพราะเธอเป็นลูกน้องคนสนิทที่เขารักใคร่ไว้วางใจ คำพูดอันเฉลียวฉลาดลึกซึ้งของแม่สาวงามทำให้เสือมเหสวนเดือดดาลอย่างที่สุดเขาร้องออกมาดังๆผมนั่นเหรอครับเป็นลูกน้องคนสนิทเสือดำวนิดาซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้าแกล้งยั่วโทสะเขาต่อไป ก็แล้วเธอ ผมเป็นเพื่อนกับไอ้ดำคุณอย่าเข้าใจผิดวันที่ไอ้ดำจับคุณมาเขาก็แนะนำคุณให้รู้จักผมแล้วบอกคุณว่าเขากับผมเป็นเพื่อนรักกันคุณคงไม่ทราบว่าบริวารผมอีก6 คนอยู่ในค่ายนี้และทุกคนยังเต็มไปด้วยความจงรักภักดีต่อผมทั้งนั้น วนิดาแกล้งขมวดคิ้วยนอย่างนั้นเหรอจ๊ะเสือดำเหลวไหลมากพยายามยกย่องตัวเองด้วยการทับถมดูหมิ่นเธอที่เป็นเพื่อนเขาเสือมเหสวนจ๊ะเสือดำเขาบอกกับฉันเมื่อคืนนี้เองว่าความจริงเธอไม่ใช่เพื่อนเขาหรอกเธอเป็นเพียงลูกน้องคนสนิทของเขา เสือมเหสวนขบกรามแน่นแล้วมันว่ายังไงครับเขาเล่าให้ฉันฟังจ้ะว่าเขาเคยปะทะกับเธอแต่เธอสู้ไม่ได้ถึงกับยกมือไหว้ยอมแพ้เขาเขาก็เลยโกนผมเธอทิ้งเสียหลังจากนั้นเธอก็ยอมมอบตัวเป็นบริวารของเขา เสือมเหสวนเดือดดาลอย่างยิ่งเขาเชื่อสนิทว่าเป็นความจริงความรักความซื่อสัตย์ที่มีต่อเสือดำสูญสิ้นไปทันที ดีแล้วเสือดำกับผมขาดกันแต่บัดนี้ผมรู้ดีว่าไอ้ดำต้องการคุณมันชมกับผมบ่อยมากว่าคุณสวยมากไอ้ดำเป็นอย่างนี้เองเอาละผมกับไอ้ดำคงได้เห็นกันเตรียมตัวไปกับผมเถอะครับผมจะพาคุณหลบหนีจากค่ายไอ้ดำเดี๋ยวนี้เราจะพาบริวารผมอีก6 คนไปด้วย วนิดายกมือจับมือเสือมเหสวนสายตาหล่อนที่มองดูขุนโจรนั้นหวานฉ่ำเธอมั่นใจเหรอจ๊ะเธอจะไม่ได้รับอันตรายจากเสือดำมั่นใจครับถ้าไอ้ดำติดตามเรามาผมฟาดมันเอง มเหสวนประคองหล่อนให้ลุกขึ้นความรักทำให้เขามีสภาพเหมือนคนตาบอดเขาหลงรักวนิดายังงมงายรักปานจะกลืนกินขุนโจรพาหล่อนเดินไปจากลำห้วยและผ่านละเมาะเล็กตัดตรงมายังโรงม้าด้านหลังของค่ายซึ่งมีม้าอยู่ในนั้นราว20 ตัวอันเป็นพาหนะของพวกโจรคณะนี้